สวัสดีครับ กลุ่มของพวกเรา 2BMind จะมานำเสนอเกี่ยวกับโครงการประกวดคลิปวิดีโอพัฒนานวัตกรรมสีเขียว มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ในชื่อ Make it Green Make it Dreams ในหัวข้อเรื่องสถานที่และโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งเราจะสร้างโมเดลจำลองอาคารพิบูลวิทย์ หรืออาคารศูนย์การเรียนรู้อเนกประสงค์ เพื่อให้เป็นแนวทางในการพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามของเราต่อไป โดยเราจะทำการปรับเปลี่ยนสถานที่ สภาพแวดล้อมรอบๆตึก และบริเวณภายในตึกให้มีพื้นที่ใช้สอย พื้นที่พักผ่อน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น โดยเราจะออกแบบและสร้างอาคารนี้ในเกมที่มีชื่อว่า Minecraft ซึ่งเป็นเกมแนว Sandbox ที่ให้อิสระแก่ผู้เล่นสามารถออกแบบสร้างสรรค์ได้ตามใจในโลกสี่เหลี่ยม ไม่ว่าจะทั้งเล่นในแบบคนเดียว หรือเล่นกับเพื่อนๆหลายคน ทำให้เกิด community ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในประเทศหรือภายนอกประเทศ อีกทั้งยังสามารถลง mod เพิ่มเติมความสวยงาม และเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ให้แก่คนเล่นได้ ซึ่งเราจะนำตัวเกม Minecraft มาสร้างเป็นแบบจำลองใหม่ที่อ้างอิงจากอาคารพิบูลวิทย์ หรืออาคารศูนย์การเรียนรู้อเนกประสงค์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามของพวกเรา เชิญชมคลิปวิดีโอของพวกเราได้เลยครับ จากวิดีโอที่ท่านผู้ชมได้รับชมไป ซึ่งก็คือแบบจำลองอาคารพิบูลวิทย์ที่พวกเราได้สร้างกันขึ้นมา ให้มีความใกล้เคียงกับอาคารพิบูลวิทย์ของจริงมากที่สุด โดยในแบบจำลองพวกเราได้ทำการออกแบบบริเวณและจัดสรรพื้นที่ทั้งภายในและภายนอกอาคาร ให้มีพื้นที่ใช้สอย และพื้นที่สำหรับการพักผ่อนของนักศึกษามากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังรวมถึงการปรับทัศนียภาพของอาคาร ให้มีความกลมกลืนและมีความเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น โดยพวกเราได้ออกแบบไว้ดังนี้ บริเวณที่ 1 บริเวณโถงทางเข้าอาคาร เราได้ออกแบบให้มีการสร้างน้ำพุและสวนหย่อมขนาดเล็กขึ้นมา ทั้งนี้พวกเรามองเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้นั้นมันว่างจนเกินไป และไม่มีความร่มรื่นเท่าที่ควร อีกทั้งยังเป็นบริเวณทางเข้า การที่เราออกแบบให้มีน้ำพุและสวนหย่อมขนาดเล็กนั้น จะช่วยทำให้บริเวณนี้ดูร่มรื่น น่าอยู่ และยังช่วยสร้างความประทับใจ ให้แก่ผู้ที่มาใช้อาคารได้นั่นเอง บริเวณที่ 2 บริเวณใต้บันไดเลื่อนชั้น 3 เราได้ออกแบบให้มีม่านน้ำและที่นั่งพักผ่อน เนื่องจากบริเวณดังกล่าวนั้น มีความว่างและความร่มรื่นที่น้อยเกินไป ผู้ออกแบบจึงได้สร้างม่านน้ำขึ้นมา เนื่องจากเสียงน้ำไหลและไอเย็นจากม่านน้ำนั้น จะช่วยทำให้คนเรารู้สึกผ่อนคลาย และมีความสุขมากยิ่งขึ้นนั่นเอง บริเวณที่ 3 บริเวณที่ว่างด้านข้างอาคาร เนื่องจากในปัจจุบันนี้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ได้ทำการปลูกต้นไม้ไว้ที่สถานที่ดังกล่าว พวกเราจึงได้ออกแบบให้มีสวนขึ้นบริเวณดังกล่าว เพื่อรองรับต้นไม้ที่จะเติบโตขึ้นในอนาคต อีกทั้งยังเป็นการปรับเปลี่ยนพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้ ให้กลายเป็นพื้นที่สำหรับการทำกิจกรรมยามว่าง อาทิเช่น การพักผ่อน การพบปะพูดคุยกัน การทำงาน เป็นต้น บริเวณที่ 4 บริเวณรอบๆภายนอกอาคาร พวกเราได้ออกแบบให้มีการปลูกต้นไม้และดอกไม้ที่มากขึ้น อีกทั้งยังมีการออกแบบให้มีการบำบัดน้ำให้มีความใสและสะอาดมากยิ่งขึ้น เพื่อทำให้อาคารพิบูลวิทย์ของเรานั้นน่าอยู่ น่าเรียนมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ นอกจากบริเวณที่ได้กล่าวมาข้างต้นแล้ว พวกเรายังได้ปรับเปลี่ยนทัศนียภาพภายในตึกในส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งโถงทางเดิน ระเบียงทางเดิน หลังคา ให้ดูมีความร่มรื่น และน่าอยู่มากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ก็ให้มีความเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ กลุ่มของพวกเราขอขอบคุณ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ที่ได้เปิดโอกาสให้พวกเราได้แสดงความสามารถ แสดงความคิดเห็น และแสดงแนวคิดในการพัฒนาและยกระดับมหาวิทยาลัยของพวกเราให้เป็นมหาวิทยาลัยนวัตกรรมสีเขียวมากยิ่งขึ้น ขอขอบคุณครับ